ว่ายน้ำ
อ่ะเป็นสระว่ายน้ำทำไมต่อลูก
อันนี้คือสไลเดอร์ที่เอาไว้เล่นสระว่ายน้ำอันนี้คือบ้าน
อ่าฮะ บ้านนะคะ
สามชั้น
โอ้มีสามชั้นเลย
แล้วก็มีรั้วปล่องด้วยแล้วก็มีหลังคา
อ๋อมีปล่องมีมีเขาเรียกว่าอะไรปล่องไฟเหรอคะ
ของไฟ แล้วก็มีที่กระโดดกระโดดตรงนี้
อ่าฮะ
มีแท่นไม้อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เดินเดินลงมา
อ๋อ เดินสะพานเหรอคะหรือว่าเดินบันได
เดินสะ เดินสะพานแล้วเราก็เจอ
เจอกับอะไรลูก
น้ำเราก็ไปเล่นน้ำ
อืม
แล้วก็เล่นน้ำที่มันสกปรก
โอ้โหทำไมไปเล่นน้ำสกปรกล่ะเล่นน้ำที่สะอาดได้ไหม
ได้
ได้เหรอคะ
ตรงนี้
อืม
ถ้าน้ำสกปรกเราต้อง กาง กระบาด
อ๋อสกปรกไม่ได้กลางกลางกับบ้านอ่ะไปไหนต่อคราวนี้
และต้นไม้ไม่ถูก
มันไม่ถูกเหรอคะ
สูงเกินไป
อ๋อมันสูงเกินไป
และจะ แล้วจะ และก็คนจะไปไม่ได้
อ่าไปไม่ได้ละ
และ น้ำอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ปลาฉลามอยู่กับ อันเต่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ปลาฉลามไม่ถูก
ไม่ถูกเนาะอันตรายไปใช่ไหมคะ
แกซอมบี้ไม่ถูก
อือฮึแล้วตรงนี้คือใครบ้างเนี่ย
สุดท้าย
ที่อ้วนที่สุดนี่คือใครนะคะ
ก็ สัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่องบ้าน
อ๋อเป็นสัตว์ประหลาดที่มันปลิวขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะมันเด้งออกมาแล้วตรงนี้ใครอ่ะ
ค่ะหรือปั่น
เป็นรูปปั้นเหรอคะอ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ อ๋อนี่ใครคนแรกเนี่ย
พี่เกณฑ์
อันนี้พี่เก้นอันนี้ใคร
อันนี้พ่ออันนี้แม่
พ่อแล้วคุณแม่อยู่ข้างล่างอ๋อ แล้วอันนี้สัตว์ประหลาดเหรอคะอันนี้เป็นรูปปั้นหนึ่งสองสามเหรอคะ
ค่ะ เออ
นี่คืออะไรเหรอตรงเนี้ย
เดินเสา
อ๋อไดโนเสาร์มันคอย
ชีว่าการทำไมมา
ชื่ออะไรนะ
การทำไมมา
อ๋อกาลามามัสอ่ะ แล้วก็
ปลาปลาโดนกินไปแล้ว
อ่าทำไมโดนกินล่ะ
เพราะว่า
ใครกิน
ตอนนี้กันไดโนเสาร์กิน
ไดโนเสาร์เหรอคะ ไดโนเสาร์กิน
เอามาจากในน้ำ
อืมเอาไปจากในน้ำเนาะ แล้วตรงไหนอีกโลกลูก
เมื่อก่อนมีลาวาออกมาตรงนี้
โบอะไร
โอเคดูแล้วก็
วอลเคโน
แล้วทรายยืนถึง เซนแล้วก็น้ำโดนถึง
เอามีแซนด้วยใช่ไหมคะ
ทับน้ำไว้
อ๋อมันทับกันไว้
แล้วก็มีปลาฉลามที่ไม่ดี ไม่ดีแล้วก็ มันจะกินมือเรา
อือฮึ
แล้วก็
มีใครอีก
มีหอย
อ้าวมีหอยเชลล์เหรอคะ
หอยที่ไม่ หอยที่ไม่ดีชอบ ชอบเวลา มันจะพ่นลิ้นออกมาใครถ้าใครถ้าปลามาใกล้มามันจะกินเข้าไป
อ๋อหอยนี่มันไม่ดีเลยตัวนั้นอะที่ลูกว่านะ
แล้วก็ ปู จับเชือกออกมา
ครับ อ๋อ
เชือกออกมาจับคนนี้ออกมาอันนี้ก็เป็นผู้ร้ายไม่มี
อ่าฮะ คนนี้เหรอไม่ดีละอ๋อแล้วคนดีอยู่ตรงไหนบ้างอะ
แค่นี้ไง
ก็มีให้เก้นแม่กับพ่อเหรอคะอ๋อตายายมีไหนอะลูก
ไม่มีว่าเราไปเที่ยวเอง
อ๋อนี่เราไปเที่ยว
แล้วก็มีแครอทด้วย
อ่ามีแครอท
แครอทที่มันเปลี่ยนสีได้ด้วย
อ๋อปล่อยสีได้ด้วยเหรอคะอืมโอ
เปลี่ยนสีได้ อันนี้ก็
้
รถ
อ่า มีรถด้วย อ่ะแล้ววาดวาดรถมีรถ
รถ
อ่ะไปเติมก่อน อ่ะ มีอะไรเพิ่มอีกไหม ไปเติมได้พี่กินกำลังทำแผนที่ที่เราไปเที่ยวเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
โอ้ เก่งจังเลย อ่า
แล้วก็มีเข้ามาที่คิว
อ่า มีเครื่องหมายชี้ถูกด้วย
ก็บาย
Goodbye.